ก่อนไปก็ที่รักขาบอกเลยว่าตัวนี้นะคะคือชีนีนะคะ เป็น shenee Plus นะคะ สูตรใหม่นะคะ เอาไว้ทารักแร้เพราะว่าถ้าจะไปแล้วกลิ่นตัวแบบมีกลิ่นตัวนะ อีพวกนั้นต้องล้อกูแน่ทาแค่นี้พอนะคะแค่อย่างนี้ปาดปาดปาดนะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะ เป็นตัวที่ปรับสูตรขึ้นมาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการคุมกลิ่นที่แบบว่าดีกว่าเดิม หรือว่าทาไปแล้วนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะคือแบบแห้งซึมไปเลยนะคะ แล้วทาเรื่อยๆนะคะ จะทำให้รักแร้เรานะคะ ขาวกระจ่างใสขึ้น ใช้คำว่าขาวจั๊วเลยดีกว่า ไม่ว่าคุณจะดำตรงไหนคุณทาตรงนั้นไปเลย รักแร้ข้อศอก เข่า ก้น หรือว่าขาหนีบทาไปเลยสาวอันนี้นะคะ ใครที่แบบว่าเป็นสาวชอบถอนขน และมีหนังไก่นะคะ ทาไปทาไปเลยทาไปเรื่อยๆ จะทำให้หนังไก่เนี่ยลดลง ให้ดูนี่ อันนี้เรื่องจริงขาวพอหน้า ชีนีพัทนะจ๊ะ หาซื้อได้ตามตัวแทนทั่วไปนะจ๊ะ